นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณ ปารามิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณ ปารมีมีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาล ปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมะยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลายทาง สถานีวิทยุพลมสอง คลื่นความถี่ เก้าร้อยหกสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกา ถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม การ ละ ความเห็นผิดนะ การละความเห็นผิดได้ ก็จะพบแสงสว่าง เหมือนกับเทวดา ที่ สิงสถิตอยู่ ที่ซุ้มประตู ที่สี่ นะที่บ้านของ อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ซึ่ง อยู่ในที่ดีนะ อยู่กับอนาถบิณฑิกะเศรษฐี มีพระพุทธเจ้า พระมหาสาวก แล้วก็ พระมหาเถระทั้งหลาย ไปบ้าน อนาถบิณฑิกะเศรษฐี เป็นประจำซึ่ง ตนเอง ควรจะได้บุญได้กุศล เพราะความเห็นผิด นะ เห็นแก่ตัว เพราะตัวเอง อยู่ที่ซุ้มประตูเนี่ยพอพระพุทธองค์เสด็จไป พระมหาสาวกเสด็จไป แล้วก็พระเถพระมหาสาวกไปแล้วก็พระเถระไปเนี่ย ต้องอุ้มลูกลงมาอยู่ข้างล่าง ก็เลย เกิดนะความเห็นผิดของตัวเองเนี่ยทำลายตัวเอง ทำให้พยายามที่จะ ทำทุกวิถีทางที่ไม่ให้พระพุทธเจ้า ไปบ้านของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ไม่ให้พระมหาสาวกไป ไม่ให้พระภิกษุทั้งหลายไปบ้านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ก็ไปบอก คนทำการงานให้กับเศรษฐี ไปบอกลูกชายของเศรษฐี ให้มาบอกเศรษฐีให้ เลิกทำบุญซะ ให้มารวบรวมทรัพย์ ประกอบหน้าที่การงานเหมือนเดิม แต่ตัวเองนะไม่กล้าไปบอกนะพวก คนงานนะแล้วก็ลูกชายของเศรษฐีก็ไม่ไม่ได้ไปบอก จนเศรษฐี ตกยากลำบาก จึงถือโอกาสไปบอก แล้วก็ถูกเศรษฐีไล่ ไม่ให้อยู่นะเพราะว่า เป็นการ ทำลาย ชินจักร นะเป็นการขวาง พระพุทธศาสนาเลยทีเดียว นะเศรษฐีก็เลยไล่ออกจากบ้าน ตอนนี้ อยู่บ้านไม่ได้แล้วนะอยู่ที่ซุ้มประตูไม่ได้ต้องอุ้มลูก นะพเนนะพเนจรนะ หาที่อยู่ที่อื่นก็ไม่มีที่จะอยู่ ไม่มีที่จะอยู่ นะไปถามเทวดาที่รักษาพระนคร นะไปให้ช่วยท่านก็ช่วยไม่ได้เพราะ ทำบาปมากก็คือการ ไม่ให้บำรุงพระพุทธเจ้าไม่ให้บำรุงพระสงฆ์เนี่ยนะเป็นการทำลาย ขัดขวาง ความเจริญของพระศาสนาเลยทีเดียว ขัดขวางบุญกุศลนะนะ จนไปขอท้าวมหาราชทั้งสี่ให้ช่วย นะท้าวมหาราชทั้งสี่ก็ช่วยไม่ได้ แล้วก็ไปขอให้ท้าวสักกะ พระอินทร์ช่วย พระอินทร์ก็บอกช่วยไม่ได้เหมือนกันแต่ก็มีวิธีแนะนำให้ ให้ทำการแก้ตัวนะ แล้วค่อยไปขอขมาเศรษฐีเสีย ก็คือให้ทวงนะให้หาเงินมาให้คืน เศรษฐี ซึ่งพอเทวดา ได้ทำกิจทุกอย่างครบถ้วนบริบูรณ์แล้วก็ไปขอโทษเศรษฐี อนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็ คิดว่าควรจะพาไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็เลยพา เทวดาไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วก็เล่าเรื่อง ต่างๆให้พระพุทธเจ้าได้ฟัง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ตราบเท่าที่บาป ยังไม่ให้ผล คนบาป ก็จะเห็นบาปว่าดี เพียงนั้น ในการใดที่บาปให้ผล ในการนั้นคนบาปก็จะเห็นบาปว่าเป็นบาป คนดี นะ เห็น สิ่งที่ดี ว่า เป็นบาป ตราบเท่าที่ ความดียังไม่ให้ผล แต่เมื่อความดีให้ผล ก็จะเห็นความดีว่าเป็นความดี เพราะความดีเนี่ย ตอนทำเนี่ยต้อง ใช้ความเพียรใช้ความอดทนนะ ซึ่งเทวดาได้ฟังอย่างนี้ ได้ นะ ได้ฟังแล้วก็ได้ขอขมาพระพุทธเจ้า โดยกราบ หมอบกราบที่พระบาทของพระพุทธเจ้า คือเทวดาในญาติโยมนะ ฟังเท่านี้นะ ในที่สุดแห่งคาถาเหล่านี้เนี่ย เทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ย ถูกปราบจนหมดพยศเนี่ยได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลนะ เป็นพระโสดาบัน เมื่อเป็นพระโสดาบันแล้วก็ หมอบ แทบบาทมูลของพระพุทธเจ้า ขอขมาลาโทษพระพุทธเจ้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉัน กำหนัดเพราะราคะ ถูกโทสะประทุษร้าย หลงมืดมนเพราะโมหะ มืดมนเพราะอวิชชา จึงไม่รู้จักพระคุณของพระองค์ ได้กล่าวคำอันชั่วช้าไปแล้ว ขอพระองค์ ยกโทษให้กับหม่อมฉัน นะให้พระองค์ได้ยกโทษให้ แล้วก็ ให้เศรษฐียกโทษให้ นี่ญาติโยมการ ได้ฟังธรรมของพุทธเจ้า แล้วทำให้เทวดา ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ได้ โสดาปัตติผล ที่จริงอะนะ เทวดาเนี่ย ถ้า ความชั่วที่ตัวเองทำไว้ ยังไม่ให้ผล ตนเองก็ยังหลงไหลอยู่ กับการเป็นเทวดาของตนเอง คิดว่าตัวเองดีเลิศประเสริฐ ได้อยู่ในซุ้มประตู ที่สี่ของเศรษฐี ใครแตะต้องไม่ได้ นะต้องแหมเหนื่อยนะในการที่จะลงมาอุ้มลูกลงมา ก็เลยไม่พอใจ คิดไม่ดีกับพระพุทธเจ้านั่นน่ะบาปอย่างมากเลย ตอนนี้พอบาปให้ผลก็คือถูกเศรษฐีไล่ ไม่ให้อยู่ ต้องพเนจร ต้องเร่ร่อน แล้วไปขอ ให้เทวดาที่รักษาพระนครช่วย เทวดาที่รักษาพระนครก็ถามว่าท่านไปทำอะไรไปพูดอะไรทำให้เศรษฐีขับไล่ เทวดาก็บอกว่าพูดอย่างนี้ทำอย่างนี้ ผม กระทำ นะผมห้ามไม่ให้เศรษฐีนะบำรุงพระพุทธเจ้า ไม่ให้เศรษฐีบำรุง พระสงฆ์ นะพอ เทวดารักษาเมืองได้ยินอย่างนั้นโอ้ย ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย แกทำผิดมากเลยนะแกให้การประหาร พระพุทธศาสนา แกทำลายชินจักรเข้าไปแล้ว ช่วยแกไม่ได้แล้วอย่างนี้นะ ตอนนี้ก็เดือดร้อนใหญ่ อุ้มลูกไปนะไปหา ท้าวมหาราชทั้งสี่ ท้าวมหาราชทั้งสี่บอกโอ้ย นะแกทำอย่างนี้ช่วยไม่ได้แล้ว นะแกทำลายชินจักร จนไปได้ที่พึ่งนะจาก นะไปได้ที่พึ่งจากท้าวสักกะ ซึ่งท้าวสักกะบอกว่าโอ้ยช่วยไม่ได้ดอกแต่ว่าจะบอกวิธีให้ คนเราญาติโยม ยังไม่เห็นผลของความชั่วที่ตัวเองทำ ยังไม่เห็นบาปว่าเป็นบาปเนี่ย ก็ยังหลง ยังหลงไหลอยู่ คิดว่าตัวเอง ดีอยู่ ประเสริฐอยู่ คิดว่า ตัวเอง อยู่เป็นสุขก็หลงไหลในความสุข หลงไหลในสิ่งที่เป็นอยู่ แต่เมื่อเรา พบว่า บาป เป็นอย่างนี้ให้ผลเป็นอย่างนี้ก็จะ ได้ ความรู้ที่แท้จริง นะการที่ได้ความรู้อย่างแท้จริงเนี่ย จะทำให้ กลับตัวกลับใจได้ แล้วแก้ไข นะอย่างที่ เทวดาเนี่ย พอกลับตัวกลับใจ ไปขอขมาเศรษฐี เศรษฐีก็ พามาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พอได้ฟังพระธรรมของพระพุทธเจ้าก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน นั่นได้สมบัติ นะได้ทรัพย์ยิ่งกว่าทรัพย์ นี่แหละญาติโยมนะ ความทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น ถ้าเรามองให้ดี นะเราก็จะรู้โอ้ นี่คือ ผลของบาปของอกุศลที่เราเคยกระทำไว้ เราต้อง ใช้ ให้หมดไป ดีแล้วที่เราได้ชดใช้ บาปกรรมที่เราได้กระทำ นะต่อไปเราจะไม่ทำบาปอีกแล้ว เราจะ ทำคุณงามความดีสร้างความดี นี่แหละญาติโยมนะ การที่ ได้ต้อนรับ พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ ได้ต้อนรับ รอยพุทธบาทพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ก็ถือว่าเป็น มหากุศล สำหรับพวกเราแล้ว และเราได้ต้อนรับ นะพระพุทธรูป อีกหลาย พระองค์นะ สมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตา นะ แล้วต่อไปก็จะได้ต้อนรับ พระพุทธรูปปางปรินิพพาน นี่คือมหากุศล เรียกว่า ผลแห่งความดีงามที่เรากระทำให้ผลดีกับเราแล้ว ที่เราได้ พบ ได้เห็น ได้ยินได้ฟัง เรื่องราวของพระพุทธเจ้า พระธรรมของพระพุทธเจ้านี่คือ มหากุศลให้ผล กับเรา ให้เรา ได้ กระทำ สิ่งที่เป็น มหากุศล อย่างนี้ นับว่าประเสริฐที่สุดแล้วนะญาติโยมอ่ะวันนี้คงเท่านี้ก่อน ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่จะมาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์รับดวงวิญญาณของบุรพกษัตริย์ ของชาวไทยทุกพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสบนิกรในทุกๆราชวงศ์ญาติโยมไปนมัสการกราบไหว้พระจุลมณีพระศรีอริยเมตไตรนะแล้วก็เรือสุพรรณหงส์นี้ นะก็เป็นราชพาหนะให้กับ พระบาทสมเด็จนะพระบาทวินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะในหลวงรัชกาลที่เก้านะก็จะเป็นที่ประดิษฐาน พระบรมรูปของพระองค์ด้วยนะแล้วก็ ร่วมสร้างพระพุทธรูปปางปรินิพพานขนาด สี่เมตรนะญาติโยม ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พระมหากรีธาวชิรยาโนวัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ญาติโยมนะ ครูบาอาจารย์นะ ผู้ใหญ่บอกว่า ให้ ทำเองบ้างนะหมายถึงว่าให้ร่วม นะช่วยงานนะให้ทำเองนะเกี่ยวกับเจดีย์แทนคุณปัตตภีมหาสุริฉัตรนะ ธรรมราชาภูสุวรรณแล้วก็เรือสุพรรณหงส์ฉะนั้น จึงต้องพักนะอาตมาเองก็พักช่วงเช้านี้ไว้นะก็คือรายการธรรมะยาใจเนี่ยพักไป แล้วก็ให้พระอาจารย์รพินศรีรัตโรมาพบกับญาติโยมแทนนะตั้งแต่เดือนหน้านะ เดือนกรกฎาคมนะฉะนั้นญาติโยมที่ติดตามรับฟังอยู่ก็ ติดตามข่าวคราวก็สามารถที่จะนะไป ดูใน YouTube ก็ได้นะ YouTube ที่ นะเป็น สถานีชาวศิวิไลนะเขียนสถานีชาวศิวิไล ก็จะพบนะก็ดูที่นั่นได้นะ อาญาติโยมนะ ทุกๆวันพุธเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกันหกโมงเย็นถึงสองทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์กันหรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไปสารสานาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ดึงสิ่งไม่ดีออกให้นะก็มากันวันพุธ วันเสาร์อาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป วัดเรียบราบบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณสามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสามรถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด อิติปิโสวิเสเส อิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังสุยอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลาย ในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทิน โอมปฐวีคงคาภุมมะเทวานะมามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคน ขอให้เป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร